สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ KK Travel วันนี้นะครับ พาท่านมาที่สะพานเทพสุดานะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นแพตกปลานะครับ ที่แพไตเหน่งเหมือนเดิมนะครับ ได้ข่าวว่าแกทำแพใหม่เป็นแพม่วง นะครับ ระดับ VIP เลยนะครับเราจะมีรีวิวนะครับ แพของไตเหน่งสีม่วงตัวใหม่นะครับ ข้างหน้าของผมนี่ก็เป็นทางขึ้นสะพานนะครับ เราจะลอดใต้สะพานไปแล้วก็ไปขึ้นเรือกันนะครับ ไปกันตอนนี้ก็ขนของขึ้นเรือแล้วนะครับ เราจะขึ้นที่ท่านะครับ เรือของไตเหน่งตรงใหม่นะครับ
วันนี้ต้องได้ตัวครับผม จัดหนัก
จัดอะไรหนักครับ
จัด สบายครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งเรือไปที่แพนะครับ ตอนนี้อยู่กับเซียนโหนงครับ วันนี้ขอสัมภาษณ์เซียนโหนงหน่อยครับ
วันนี้ก็จะมาแก้แค้นครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหมายใหม่เป็นแพม่วงครับ ก็ยัง ที่ EP ที่แล้ว EP 1ก็ เราก็พลาด เหยื่อเราไม่พร้อม ครั้งแรกครั้งนี้จะมา แก้แค้นครับ
วันนี้ครับ
วันนี้จะแก้มือครับ
ครับ
รอบเมื่อกี้นี้ผิดพลาดอย่าง วันนี้จะแก้มือใหม่
เอากี่ตัวครับวันนี้
ไม่ต่ำกว่า6ตัว
โอ้โห
ขอปลาสวายอย่างเดียว
โอเคครับผม
ร่างกายพร้อม เหยื่อพร้อมครับ
สุราพร้อมไหม
สุราพร้อมครับ
ถึงแล้วครับแพม่วงใหม่ของไตเหน่งนะครับ วันนี้เราจะพักแรมกันที่นี่นะครับ แล้วก็ตกปลากัน
วันนี้จะได้เปิดถังเหยื่อครับหมักมา1 เดือนเต็ม บักบิดครับ
โอ้สูตรบักบิดใช่ไหมครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับของใครครับ
ของแอร์มาเปิดเหยื่อดู
โอ้ของไตโอนะครับ นี่ ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับโอ้ไข่เจียวนะต้องมีไข่เจียว หมดไปเท่าไหร่ครับถังนี้ โอ้ สูตรไหนครับ
นมเนยครับ
สูตรนมเนย ครับเราเป็นมือใหม่ครับเราก็ต้องลองทุกอันครับ นมเนยก็มาครับ โอ้มีหัวเชื้อพร้อมนะครับ โอเคครับงั้นเราไปเตรียม สบายดีเช้าวันที่2นะครับ ที่เขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ด้านล่างของผมก็เป็นสะพานเทพสุดานะครับ ที่เรามา ตกเป็ดตั้งแต่เมื่อคืนครับ อากาศดีมากครับ แนะนำเลยนะครับ ช่วงนี้ครับ อากาศดีมาก
ครับ วันนี้เราก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ เหยื่อที่เรา ทำขึ้นมา ปรุงด้วยมือตัวเอง
เหยื่อสูตรใหม่นะครับ
เหยื่อสูตรที่เราใช้กันวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จ
ได้ตัว
รอบหน้าคงจะได้ มีผลงานให้เราชมเยอะกว่านี้ครับ ครั้งนี้ก็เป็นกำลังใจต่อไปนะครับ
วันนี้ได้ตัวสุดยอดครับผม
ไต๋เหน่งด้วยนะ
โอเค ขอบคุณครับ bye bye ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ KK Travel ประสบการณ์จะสอนเราให้ แข็งแกร่งขึ้นทุกวันครับ bye bye